เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดสตูลพร้อมเปิดให้บริการเรือเฟอร์รี่สตูลเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซียอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จากการท่องเที่ยวทางบกและทางทะเล หลังจากจังหวัดสตูลประเทศไทยและเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย ได้ร่วมหารือเพื่อเปิดการเดินเรือเฟอร์รี่เส้นทางสตูลเกาะลังกาวีอีกครั้ง หลังประสบสถานการณ์โควิด-19 จนกระทั่งเคาะวันดีเดย์การกลับมาให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยมีผู้โดยสารจำนวน 40 คนเป็นคนไทย 22 คน และคนต่างชาติ 18 คน ด้านนางสาวพรผิดเซ็งแก้ว ผู้จัดการบริษัทสตูลเฟอร์รี่จำกัดกล่าวว่า ในส่วนของการให้บริการเที่ยวเรือในระยะแรกนั้นกำหนดการเดินเรือไปกลับวันละ1เที่ยว คือมาจากเกาะลังกาวีเวลา 9:30 น.และเที่ยวกลับจากจังหวัดสตูลเวลา 13:30 น.ซึ่งตารางเดินเรืออาจมีการปรับเปลี่ยนบ้างตามสภาพอากาศและตารางน้ำขึ้นน้ำลง ในอนาคตจะมีการเพิ่มเที่ยวเรือให้มากขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวลังกาวี หรือเดินทางจากเกาะลังกาวีมาเที่ยวจังหวัดสตูลได้มากขึ้นสำหรับอัตราค่าโดยสารผู้ใหญ่อายุ 12 ปีขึ้นไป 450 บาท เด็กโต อายุ 4-12 ปี 350 บาท และเด็กเล็ก 0-4 ปี 150 บาท ขณะที่นายสามารถดอลล่ารองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวสตูล และเจ้าของบริษัทมะสุรีทราเวลกล่าวว่า ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ได้กลับมาเปิดการท่องเที่ยวทางฝั่งจังหวัดสตูลและเกาะลังกาวี หลังปิดการเดินเรือมากว่า 3 ปี จนทำให้การท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลซบเซาลง หลังจากนี้ในเดือนธันวาคม 2565 ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวสตูลจะประสานกับหน่วยงานรับผิดชอบที่เกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซียอีกครั้ง เพื่อนำผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลพบปะกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวของเกาะลังกาวี เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสตูลให้กลับมาคึกคักได้เหมือนเดิม วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน